มันหน้าแปด ดึงห้าเสียบเหลือสามแต้ม ขอแต้มหนึ่งหมวย แต้มแบบเกิดโอเคครับ ดึงแปดเข้ามาเก้าหลังนะครับ หกพัน บาทนะครับ ชนะ
Zombie Apocalypse.
สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เจอผมเช่นเคยนะครับ ธนกิจเซ่หลีนะครับ อยู่ในช่องอาหลีเฮียบาคาร่านะครับ สนใจเข้ากลุ่มนำเล่นหรือว่าสอบถามเทคนิคเพิ่มเติม แอ็ดทีอินวัน นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ วันนี้อยู่กับ sexxy บาคาร่านะครับ มาด้วยทุน สองหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆสมาชิก เทคนิคเล็กน้อยเลือกห้องนะครับ ต้องมีการเล่น สิบสอง ตาขึ้นไปนะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะเข้าไปที่ห้องสองเลยนะครับ แล้วผมก็คลิกเข้าไปที่ห้องสองเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะอ่า เป็นห้องใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเล่นมากกว่า สิบสอง ตาแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เพื่อนๆสมาชิกนะ วันนี้ผมมาด้วยเทคนิคตามตัวรองนะครับ ตามตัวรองของรถแมพสังเกตซ้ายมืออย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ อ่า ตัวรองไม่ใช่ตัวล่าสุดนะครับ ตัวรองของตัวล่าสุดนะครับ อ่า เมื่อกี้มันออกน้ำเงินใช่ไหมครับ ย้อนไปกับอีกไปหนึ่งตัวครับ มันคือน้ำเงินใช่ไหม เราก็ต้องลงน้ำเงินนะครับ ตานี้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ แต่เราลงไม่ทันนะครับ รอไปตาใหม่แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ลงไปน้ำเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เราจะเดินเงินก่อนนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ มาด้วยทุน สองหมื่น บาทนะครับ วันนี้ผมจะเดินเงิน หนึ่งสามห้า นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ อ่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กดคอมเมนต์ด้วย วาจาที่สุภาพด้วยนะครับ แล้วก็มารอลุ้นไพ่กันเลยนะครับ แอดทีนวันนะครับ ขอเข้ากลุ่มนำเล่นฟรี มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ดึงหกมาครับ ใบแรก โอเคครับ ดึงสองมาป๊อกแปดนะครับ ไม้แรกนะครับ เพื่อนสมาชิกนะ อ่ะ มันเจ็ดแต้มเราป๊อกแปดนะครับ ชนะมาด้วย หนึ่งพัน บาทนะครับ กำไรมาแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้นะ ทุน สองหมื่น กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่พัน บาทนะครับ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ เจ็ดพัน บาท ถึง แปดพัน บาทนะครับ อ่ะ ผมลงไปที่น้ำเงินอีกนะครับ ตามตัวรองก็คือน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะขีดให้ดูตรงนี้นะครับ มา ตัวล่าสุดคือน้ำเงินนะครับ ตัวรองของตัวล่าสุดคือน้ำเงินเหมือนกันนะครับ อ่า เท่ากับ player นะครับ แล้วก็ขีดถูกครับ โอเค ลงไป หนึ่งพัน บาทนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันอังคารนะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อ่ะ เราสามแต้ม มันไม่มีแต้มนะครับ ดึง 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 ดึงสี่เข้ามาครับ เจ็ดแต้มนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ โอเคนะครับ มันหกแต้มนะฮะอย่างนี้ก็ชนะมาอีกหนึ่งไม้นะครับ เข้าไปที่ไม้ที่สองเลยนะครับ เทคนิคตามตัวรองของตัวล่าสุดนะครับ ตัวรองจากตัวล่าสุดนะครับ เพื่อนๆนะ แล้วก็มาดูอีกนะครับ ก็ยังเป็นน้ำเงินอยู่นะครับ ก็ยังเป็น player อยู่นะครับ เราก็ยังจะอัดไปที่ player นะครับ ถ้าเรายังไม่เสียเราก็ยังไม่เดินเงินนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะ แต่ว่าถ้าเราเสียมาไหนเราก็ค่อยเดินเงินนะครับ วันนี้ผมมาด้วยเทคนิคการเดินเงินหนึ่งสามห้านะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ เวลาเราเสียเราก็ทบไป สามพัน เสีย สามพัน ก็ทบ ห้าพัน นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แอ็ดทีนวัน นะครับ ขอเข้ากลุ่มนำเล่นฟรีๆมีค่าใช้จ่าย หรือจะ add เฟซบุ๊กผมก็ได้นะครับ ธนกิจแซ่หลีนะฮะ อ่าเราสามแต้ม มันไม่ มันหนึ่งแต้ม โอ้โห ดึงลดแต้มกูอีกหมวย โอ้ เรียบร้อยนะครับ ไม้นี้นะครับ ดีครับ จะได้เดินเงินให้เพื่อนสมาชิก หรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ได้ดูนะครับ ว่าการเดินเงินมันคืออะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เรามีกำไรแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ต้องลงทุนแล้วครับ ตามตัวรองของตัวล่าสุดก็คือน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะอัดไปที่น้ำเงินเลยนะครับ สามพัน บาทนะครับ มาดูว่าเทคนิคของเรามันจะใช้งานได้หรือไม่ใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ แต่ว่าไม่มีเทคนิคไหนที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออนุญาตปรับเบ็ดแป๊บนึง อ่ะ ผมก็ลงไปที่ player สามพัน บาทนะครับ แล้วก็มารอลุ้นไพ่กันเลยนะครับ ว่าเทคนิคนี้มันจะใช้ได้กับการเดินเงินหรือไม่นะครับ แต่ว่าสำหรับสมาชิกที่เข้ามาแล้วเดินเงินตลอด เสียก็เดินเงินตลอด เหมือนเดิมตลอดอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าบวกไม้หรือสองไม้ควรลุกควรถอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องอยู่ถึงหมดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกวันหน้าค่อยมาเล่นใหม่ครับ ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ มีวินัยนะครับ ไม่โลภนะครับ แล้วก็ได้แล้วก็ถอนนะครับ อ่ะทำไมไม่ดึงสักทีล่ะ โกงหรือเปล่า เราแต้มนะครับ สามพัน บาทตอนนี้ อ้าว มันไม่มีแต้มนะครับ ดึงกงไปลูก กงไปลูก กง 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 กงเรียบร้อยนะครับ หกพัน บาทนะครับ เป็นของเรานะฮะ น้ำเงินหกแต้มนะครับ เพื่อนสมาชิกนะ อย่าลืมนะฮะ แอดไลน์ แอดทีนบันขอเข้ากลุ่มนำเล่นฟรีมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอเทคนิคเพิ่มเติม เกี่ยวกับการเล่นนะครับ สอนวิธีอ่านเค้าไพ่หรือว่าเทคนิคที่ผมมีให้ในกลุ่มนะครับ ประมาณเกือบ ยี่สิบ เทคนิคเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มนำเล่นผมมีผู้คนมากกว่า สามพัน คนเลยนะครับ เยอะที่สุดแล้วในประเทศไทยตอนนี้นะเพื่อนสมาชิกนะ ถ้าอยากเข้ากลุ่มนำเล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แอดทีนวันนะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็กลับมาเดินเงิน หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะครับ สอนการเดินเงินการอ่านเค้าไพ่นะครับ เพื่อนๆคนไหนยังเล่นไม่เป็นนะครับ ส- สามารถสอบถามได้ที่ แอดไลน์ แอดทีนวันได้เลยนะครับ ยินดีให้คำถาม เออ ยินดีให้คำตอบ เออ ถูกแล้ว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่า มันเจ็ดแต้ม เราห้าแต้ม มันดึงสองเข้ามาเจ็ดแต้มเสมออีกทีหนึ่งครับ อ่ะ กรณีเสมออย่างเงี้ย ไม่มีผลต่อการเล่นนะครับ เพื่อนๆสมาชิก ถ้าเป็นอ่านเค้าไพ่สามเกลอนะ แต่ว่าตอนนี้ผมรอนะครับ แต่ผมจะบอกทริคดีๆอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ คือถ้าเสมอตานี้ อ่าไม่ใช่ ถ้าตานี้ต้องลงน้ำเงินก่อน อ่าลงน้ำเงินไปก่อนนะครับ หนึ่งพัน บาท อ่าพอตาหน้าออกมาปุ๊บ ตัวรองของตัวล่าสุดมันเป็นเสมอใช่ไหมครับ สมาชิกย้อนกลับไปอีกหนึ่งตาเลยครับ น้ำเงินนะ แล้วก็ลง player เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ผมให้รอมากกว่านะครับ มากกว่าเล่นนะครับเพื่อนๆ เราจะได้ใจเย็นด้วยนะครับ โอ้โหปเก้าครับปเก้าเรียบร้อยนะครับ หนึ่งพัน บาทเป็นของเรานะครับ โอ้โห รวมทุน สองพัน บาทนะครับ ง่ายไหมครับ ชิลไหมล่ะครับ แต่ตานี้ต้องรอนะครับ สมาชิกต้องนั่งรอแล้วครับ ใจเย็นนะฮะ ตอนนี้ก็บวกมาแล้ว สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทกับทุน สองหมื่น ถามว่าลุกไหมโอ้เป็น ห้าพัน บาทแล้วนะครับ ห้าพัน บาท เมื่อกี้ยังไม่ปรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทกับทุน สองหมื่น นะครับ ตอนนี้ก็มีกำไรมาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ห้าพัน บาท ถ้าเป็นสมาชิกเพิ่งเล่นใหม่นะครับ ถ้าบวกเท่านี้พอได้เลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ ไม่ต้องอยู่นาน ไม่ต้องอยู่จนหมดจนลงทุนนะครับ ตอนนี้เรามีกำไรก็บวกก็ได้เลยนะครับ คิดว่ามันเป็นการลงทุนนะครับ ถ้าคิดว่ามันเป็นการเสี่ยงดวงยังไงก็เสียนะครับ อ่าตานี้ไม่ต้องลุ้นยากเลยนะครับ กลับไปที่ตัวรองของตาล่าสุดก็คือน้ำเงินนะครับ ดูรถแมพซ้ายมืออย่างเดียวเลยนะครับ รถแมพซ้ายมืออย่างเดียวนะครับ ก็คือยังเป็นน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ ผมก็จะลงไปที่น้ำเงินนะครับ อ่ะน้ำเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เรายังไม่เสียนะครับ ตอนนี้เราก็ยังเดินเงินตลอด เดินเงินเท่าเดิมตลอดนะครับ สำหรับตาที่เราเสียเราต้องเดินเงินหนึ่งสามห้าก็คือ หนึ่งพัน สามพัน ห้าพัน นะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนสมาชิกนะ สำหรับเอาทุนมา หนึ่งพัน บาทก็ หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย ครับ ถ้าถึงห้าร้อยแล้วก็พอเลยนะครับ ขาดเหลือเท่าไหร่ก็ต้องถอนต้องออกต้องพอนะครับ ต้องมาเล่นวันใหม่นะ เราหนึ่งแต้ม มันก็หนึ่งแต้มเหมือนกัน ขอแต้มมาในโลก แต้มมาโลก โอ้โห ไม่มีแต้มเลยครับ ปาฏิหาริย์หรือเปล่า ดึงก้าวเสียบมันดีมวย โอ้โห ดึงกงเหมือนเดิมเหมือนกันครับ ตานี้เสมอครับ เจ้าครับบ้านผมเรียก เจ้านะครับ ตานี้นะครับ ไม่มีผลต่อการเล่นนะครับ กลับไปตัวรองของตาล่าสุดก็คือเสมอนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ก็คือน้ำเงินนะครับ ถ้าตัวล่าสุดก็คือเสมอนะครับ อ่ะ ผมก็จะอัดไปที่น้ำเงินนะครับ หรือว่าจะเล่นตาสุดท้ายเลย ไม่หรอกครับ หรือยังไง อ่ะ เดินกันไปอีกครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวรองของตาล่าสุดก็คือน้ำเงินนะครับ ดูรถแมพนะครับ ที่มันออกมาสักครู่คือเสมอใช่ไหมครับ ย้อนกลับไปอีกตัวคือน้ำเงินนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ ถ้าไม่เข้าใจแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ เด็กป หนึ่งยังเล่นได้เลยนะครับ แต่เด็กไม่ควรดูเรียบร้อยนะครับโดนนะครับไม้นี้นะ ไม้นี้โดนนะครับอ่ะ ไม้สุดท้ายแล้วกันนะครับผมจะอัดไปที่ สามพัน บาทนะครับ กลับมาที่ตัวนี้มันเป็นตัวรองของตาล่าสุดก็คือเสมอ แต่ว่าย้อนกลับมาอีกหนึ่งตาเป็น น้ำเงินนะครับ player นะครับอันนี้ trick ดีๆผมบอกที่เวลาหัวร้อนนะครับถ้าเรารีบเล่นนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะ ถ้าเรารีบเล่นนะครับ เราก็ ไปที่รองอีกตัวหนึ่งเลยนะครับรองของรองอีกตัวหนึ่งนะครับอ่า player นะครับ สามพัน บาทนะครับไม้สุดท้ายครับมาลุ้นไพ่กันครับ ปึ๊บโอ้โหมันเปิดมาหน้าอย่างอลังการนะฮะ แล้วหนึ่งแต้มมันหน้าแปด ดึงห้าเสียบเหลือสามแต้มขอแต้มหนึ่งหมวยแต้มแบบเกิดโอเคครับดึงแปดเข้ามาเก้าหลังนะครับ หกพัน บาทนะครับชนะแบบใสๆเลยครับเพื่อนๆสมาชิกนะสำหรับวันนี้ผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์แอดทีนวันนะครับสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าขอเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับเพื่อนสมาชิกวันนี้ผมก็ได้ทุนมา สองหมื่น บาทบวกมาทั้งหมดก็ เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับอย่าลืมแอดธนกิจแซ่หลีนะครับสวัสดีครับผม